สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมาดูนะครับว่า มีคนสงสัยกันไหมเอ่ยว่าทำไมล้อใหม่ยางใหม่ยางใหม่ครับที่มาถึงมีสติกเกอร์สีฟ้าเคลือบอยู่นะครับที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับก็ในส่วนของสติกเกอร์ที่เคลือบอยู่ตัวนี้คือเขาเรียกว่าเป็นในส่วนของสารเคลือบนะป้องกันนะครับ แก้มยางหรือว่าตัวหนังสือเป็นรอยนั่นเองสารตัวนี้เขาเรียกว่าสารสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าใหม่ๆมานะครับเป็นสีฟ้าเราจะทำการเช็ดแบบไหนออกครับด้วยแค่น้ำเปล่าหรือน้ำสบู่เราเองครับเดี๋ยวช่างสาธิตหน่อยช่างอะไรเอ่ยช่างแบงค์นะครับสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ เดี๋ยวลองสาธิตดูหน่อยว่าถ้าเป็นยางใหม่เนี่ยออกง่ายมากเลยบอกแค่น้ำสบู่น้ำกับสบู่นะใช้แปรงอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดนะ ขัดนี่สามารถลอกได้เลยนะบางคนอุ้ยกลัวมาแบบว่ากลัวแบบมันเลอะสกปรกนะครับบอกเลยไม่มีปัญหาแน่นอนนี่ใช้แปรงขัดไม่ได้ต้องลงแรงนะครับเนี่ยนิดๆหน่อยๆเองแค่นี้นะ เดี๋ยวดูนะครับว่า หลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วมันจะสะอาดขาว อย่างไรเดี๋ยวตามชมด้วยกันครับ TOYO TIRES ครับบอกเลยครับนุ่มหนึบๆแน่นอนครับนี่เนี่ยแค่นี้เองออกแรงไหมช่าง ไม่ได้ออกแรงเลยครับ ไม่ได้ออกแรงหน้าแดงทำไมวะ <laughs> ป่านะครับไม่ได้ออกแรงจริงเลยนี่แค่นี้เองโอ้โหดูครับถ้าในส่วนของลูกค้าไม่ซีเรียสก็ใช้ไป สักพักเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีขาวเองนะครับลูกค้านะพอใช้เป็นสักพักหนึ่งถ้าไม่เช็ดเลยก็จะกลายเป็นสีเหลืองหรือสีดำนะ <laughs> โอเคถ้าเกิดว่าเราล้างบ่อยๆยังไงก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับนี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็ดนะแค่เอาน้ำสบู่นะ น้ำสบู่ทาเฉยๆนะเดี๋ยวช่างลองเช็ดอีกทีนี่เนี่ยแค่มือเองครับคุณลูกค้านะใน FC ดูครับนี่แค่เอามือนะครับลูบออกเลยครับนี่ได้ลองเช็ดอีกทีนี้ เช็ดหน่อย เนี่ย แค่นี้เองนะไม่ต้องกลัวนะสำหรับใครที่ไม่ชอบสีฟ้านะคือด้านในเขาเป็นสีขาวอยู่แล้วครับบอกเลยโตโยต้านะ ล้อตัวนี้ยางตัวนี้ขายนะถ้าสนใจบอกได้นะ60,000มีทอนนะชุดนี้นะล้อแท้ยางแท้ล้อเลนโซ่ยางโตโยต้านะโอ้โหดอกลุยๆเลยบอกเลยนี่ขัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคุณลูกค้านะ นี่สวยเปล่าส่วนตัวผมว่าสวยนะดู เป็นไงโตโยไทยขนาดเท่าไหร่เอ่ย265 50 R20 นะครับโอ้โหดอกยางสายลุยเลยครับนี่การันตีว่าเสียงไม่ดังครับใช้แล้วนุ่มหนึบแน่นอนครับเอาอยู่สำหรับรถสายออฟโรดบอกเลยกำลังมา ปีใหม่นี้ได้ไปกางเต็นท์แน่นอนครับสายนี้ <laughs> ก็สวยครับบอกเลย 60,000 มีทอนครับชุดนี้นะทั้งล้อพร้อมยาง 60,000 มีทอนก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้นำเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าหรือว่า ไว้ชมในส่วนของล้อตัวนี้ยางตัวนี้จะอยู่ในรถคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับสวัสดีครับ